ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็ได้ทำการไปสุ่มร้านลับสกินของ ROV ครบรอบ แปด ปีมานะทุกคนนะก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมว่ามันราคาถูกกว่าซื้อในช่วงกิจกรรมไหมราคาเป็นแบบไหนกิจกรรมเป็นรูปแบบไหนและวิธีการเนี่ย ทำยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกแบบที่ผมไปงานมาจริงๆนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมถ้าเกิดไม่การเสียเวลาทุกคนมากเกินไปฝากแค่คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกับผมคนนี้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนนะกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะขอบคุณมากๆครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมก่อนที่จะไปรับชมสามารถตามไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวเอฟเฟกต์สกินใหม่ของเอ่อ JujutsuKaisen นะครับผมนะหรือว่ากิจกรรมสายฟรีต่างๆ สามารถตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็วันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับผมนะผมได้ทำการไปสุ่ม สอง ตัวนะก็คือสกินของ Nakroth Dimension Breaker แล้วก็สกินของ Krixi ระดับ Mythical นั่นเองนะครับผมนะก็ทำการสุ่มไป สอง สกินได้เลยนะครับผมนะวิธีตรงนี้เนาะใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยสามารถที่จะยังไปร่วมงานได้อยู่นะหรือง่ายๆคือสามารถที่จะไป walk in ได้ถ้าเกิดทุกคนสะดวกนะเพราะว่างานเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะถึงหกโมงครึ่งเลยนะทุกคนนะผมลงคลิปไปก็คิดว่าน่าจะทันนะครับผมนะภายในงานนะทุกคนนะสำหรับใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเราสามารถไป walk in ได้เลยนะเด็กนะครับนะซึ่งผมก็ไปแบบ walk in เหมือนกันแต่ตรงนี้อยากบอกท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดไปช่วงเช้าเนี่ยมันจะค่อนข้าง สะดวกนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่ามันอาจจะได้เข้าไปข้างในงานนะครับผมนะเพราะช่วงเช้าเนี่ยคนมันน้อยนะครับเราก็อาจจะเข้าไปในงานนะครับผมนะก็คือจะมีให้ใส่รหัสนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับผมนะตรงนี้ไม่ยากนะทุกคนนะเข้าไปข้างในก็ทำเป็นแน่นอนนั่นเองนะครับแต่มันจะมีระยะเวลาจำกัดนั่นเองนะครับผมนะก็คือ หกสิบ นาทีต่อการซื้อนั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ไปแล้วเราไม่ทันเนี่ยคือเราจะพลาดไปเลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะสำหรับตรงนั้นนะครับผมนะก็ตรงนี้อยากให้ทุกคนแบบเตรียมคูปองไปให้พร้อมนะครับผมนะเพราะว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับเผื่อบางคนที่อยากจะไปนั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะไป walk in นะครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้กลับเนาะผมก็ทำการลองวนไปดูคนก็ไม่ได้เยอะแล้วนะทุกคนนะซึ่งสามารถที่จะไป walk in ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับก็ใครไปแล้วสุ่มสกินอะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ภารกิจจะมีประมาณนี้เนาะสรุปไทม์ไลน์ทีนึงนะครับสำหรับใครที่เป็น walk in แบบผมเนาะไปช่วงไหนก็ได้เนาะแต่แนะนำว่าช่วงเช้าอาจจะดีหน่อยนะครับเราก็จะได้มากระดาษมาแผ่นนึงเนี่ยมันจะมีวิธีการเข้านะครับผมว่ามันทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนะเข้าไปในงานแล้วก็ซื้อเนาะที่สำคัญเตรียมคูปองไปให้พร้อมนั่นเองนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเติมคูปองเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแค่นี้เลยทุกคน ส่วนวิธีอื่นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรพี่ทีมงานข้างในดูแลดีมาก ทีมงานเยอะแน่นอนนะครับเข้าไปคือไม่หลงแน่นอนคือทุกคนได้สกินกลับมาแน่นอน และส่วนวิธีการซื้อสกินเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมทำการอัดคลิปมาให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปดูทั้งสองสกินเลยนะครับแล้วก็รวมถึงสรุปราคาทั้งสองสกินเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกินตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็มาดูวิธีการซื้อสกินภายในงานนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ไปเนี่ยจะเจอแบบนี้ทุกคนเลยนะครับผมนะก็อย่างแรกครับผมเราจะได้บัตรลดราคามานะครับซึ่งตัวนี้ใครเล่นเยอะเนี่ยมันก็จะได้ลดสูงสุดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งเราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าราคาสุ่มในแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกันนะครับมาปุ๊บเราก็เลือกสกินที่เราอยากได้เลยนะครับผมนะโอเคครั้งแรกครับผมผมก็เลือกเป็นสกินของ Krixi นะครับผม Mythical นะครับนี่เห็นทุกคนนะมันจะลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับก็ราคาต้องเหมาแน่นอนนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะเราเพื่อนๆเห็นการ์ดแมวดำไหมตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเก็บให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับผมนะซึ่งมันจะไม่มีดวงดีนะครับผมนะก็คือเราต้องเก็บให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับก็กดแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนี่นะครับผมในกิจกรรมบอกเลยว่าไม่ยากนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ราคาคูปองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมยิ่งเราดวงดีได้แมวดำได้จิ๊กซอว์แมวดำเยอะนะครับผมเราก็จะได้สกินเร็วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะส่วนราคาเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นราคาเดียวกันตลอดเลยนะครับซึ่งเราสามารถใช้ส่วนลดตรงไหนก็ได้นะครับใครอยากจะใช้ตั้งแต่แรกเลยก็ได้หรือว่าใครจะใช้ช่วงกลางๆก็ได้หรือใครจะไปใช้ท้ายสุดก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วแต่ทุกคนเลยจะตัดสินใจเนาะโอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างผมก็สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปยาวๆสุ่มไปรัวๆนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่ออยากให้ทุกคนนะครับผมนะเตรียมคูปองไว้ให้พร้อมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดเนาะก็คือสามารถซื้อได้เพียงแค่ หกสิบ นาทีเท่านั้นต่อรอบนั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเตรียมไปไม่พร้อมเนี่ยแล้วเราต้องมาเติมคูปองใหม่เนี่ยบางทีมันอาจจะช้าหรือว่าไม่ทันเพราะว่าวิธีการเข้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผมนะซึ่งมันมีระยะเวลาการเข้าแล้วก็วิธีการเข้าที่มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมนะไม่ได้เข้าเกมปกติแล้วสุ่มได้เลยเนาะมันจะต้องเป็นเข้าผ่านระบบของเขานั่นเองนะครับนี่ทุกคนก็สุ่มไปรัวๆแบบนี้เลยเนาะตรงนี้เราก็ได้มาจะ หนึ่งพัน แต้มและประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งทุกสกินเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับยกเว้นสกินเอ่ออย่างเช่น Heroic Epic นะครับผมนะสกินระดับ Limited ส้มสกิน Legend Ultimate อะไรแบบนี้ทุกคนนะตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถซื้อได้เลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึงสกิน Ultimate ด้วยเนาะแต่พอมันเป็นสกินระดับ Miracle Mythical หรือว่าสกินอื่นๆอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะต้องสุ่มแบบนี้เท่านั้นได้เลยนะครับโอเคเหลืออีกประมาณน่าจะครั้งครั้งสองครั้งนะโอเคเหลืออีกครั้งหนึ่งครับผม ปรับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้สกินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคิกซี่นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมหมดไป สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คูปองนะครับซึ่งถามว่าคุ้มกว่าราคาที่กับเออมารอบแรกไหมผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคุ้มกว่านะครับผมเพราะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดมารอบแรกเนาะมันอยู่ที่ราคาเหมาเนาะก็คือ ห้า พันสี่ร้อยแปดสิบแปด คูปองนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ประหยัดคูปองไปได้เยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ถามว่าไปงานคุ้มกว่าไหมสำหรับสกินของคิซี่คุ้มกว่านะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองเนาะประหยัดไปได้หลายคูปองเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เติมไปเนี่ยทุกคนนะมันจะได้ของแถมอยู่ทางด้านซ้ายมือด้วยนะครับก็จะมีพวกเออยาดมแลเสื้อแลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนวิธีการรับสกินนะครับแล้วก็ออกมาเลยนะครับและทีนี้เนี่ยมันจะเข้ามาในเกมแบบปกติแล้วเนาะเราก็จะสามารถกดรับสกินตรงนี้ได้ในคลังจดหมายในรหัสของเราปกติเลยนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนาะเราก็กดรับไปได้เลยนั่นเองนะครับผมนะส่วนใครที่ได้ของรางวัลไปนะครับอย่างเช่นเออยาดมนะครับผมนะหรือว่าไม่ก็เสื้อนะครับตรงนี้ก็สามารถไปแลกกับทีมงานได้เนาะแต่ว่าของผมยาดมหมดแล้วนะครับขนาดผมไปแต่เช้านะผมยังแลกยาดมไม่ทันอ่ะแต่ยังดีที่ยังได้เสื้อมานะครับเสื้อบอลแปดปีเนี่ยประมาณนี้เลยนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสกินของคิกซี่เนาะราคาก็สรุปไว้แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับ Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้นต่อมาครับผมนะก็จะมาสุ่มสกินของ Nakroth Dimension Breaker ได้เลยนะครับผมนะก็เห็นไหมทุกคนนะมันจะเป็นกิจกรรมแบบเดิมเลยนะครับผมนะก็คือสกินตั้งแต่แบบ Miracle จนถึงสกินระดับเอ่อ Dimension Breaker เนี่ยก็คือเก็บให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับผมเราถึงจะสามารถเอ่อรับสกินได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีแบบช่วงเออเขาเรียกไงดวงดีได้ก่อนนะครับผมนะก็จะมีแต่แบบ ต้องเหมาอ่ะอ่ะทุกคนนะส่วนราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้เออมันอาจจะมีดวงดีเยอะกว่าหรือน้อยกว่าตรงนี้อยู่ที่แมวดำแต่ละครั้งที่เราสุ่มนั่นเองนะครับผมนะตรงนั้นมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนนะแมวดำจิ๊กซอว์ที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยผมได้ครั้งละเจ็ดสิบสี่เนี่ยบางคนอาจจะได้แบบหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะได้เร็วมากขึ้นนะครับสุ่มแบบทีละหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ผมก็ส่วนใหญ่ rate มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าหกสิบกว่านะครับผมนี่ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะสุ่มได้ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะก็สุ่มกันไปรัวๆสุ่มกันไปยาวๆเลยครับผมโอเคครับผมก็ขออนุญาตตัดมาช่วงท้ายเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคนนะมันก็สุ่มอย่างเดียวอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับไปสุ่มครับผมนะอย่างเช่นในนี้ผมแบบพลาดไปนะครับมันเสียเวลานิดนึงนะก็คือต้องเติมคูปองพลาดนะครับซึ่งในรอบนั้นนะผมไม่ทันนะแต่ว่าพี่ทีมงานนะครับเขาแนะนำว่าเอ้ยออกไปข้างนอกแล้วก็พี่ทีมงานเขาจะสุ่มให้เราเอาจนได้นะครับใครที่เริ่มสุ่มไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันหมดเวลามันจะไม่ทันเดี๋ยวพี่ทีมงานเขาพาไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวพาไปสุ่มให้อีกทีหนึ่งก็คือสุ่มจนเราได้สกินนั่นแหละไม่ต้องกลัวเลยนั่นเองนะครับผมนะตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันพลาดแล้วต้องมาพรุ่งนี้อีกไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวทีมงานเอาจนให้เราได้สกินเลยนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคเราก็ได้สกินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสกินของเอ่อ Nakroth Dimension Breaker นั่นเองนะครับผมนะซึ่งสกินนี้นะครับผมนะถามว่าดีไหมส่วนตัวผมมองว่าก้ำกึ่งแล้วกันนะครับสำหรับบางคนที่แบบดวงไม่ค่อยดีแล้วแบบต้องเหมาเนาะเพราะว่าราคาที่ผมได้มาเนี่ยทุกคนนะมันอยู่ใน rate แบบกลางๆนั่นเองนะครับไม่แพงเกินไปแล้วก็เอาจริงก็คือไม่ได้ถูกเกินไปนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าราคาเหมาะสมแล้วกันนะครับนะสำหรับสกินของเอ่อ Dimension Breaker นะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบลุ้นดวงตัวเองคิดว่าตัวเองดวงดีเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าผมหมดไปเนี่ย สี่พั พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูปองนะครับแต่ว่าผมเห็นบางคนนะครับก็ยังสุ่มอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน คูปองก็เคยเห็นมีเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ทำการมารีวิวให้ดูทั้งสองสกินเลยนะครับราคาก็เหมือนกันเลยทุกคนนะส่วนใหญ่แล้วเหมือนมันจะ fix ไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับไม่น่าจะมีแพงกว่านี้นะแต่ถ้าเกิดสมมติใครดวงดีก็อาจจะมีถูกกว่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสองสกินที่ผมรีวิวนะครับผมนะก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะครับยังทันมีเวลาวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.